นี่ครับ เตาที่กำลังพุ่งนะครับ ติดแก๊สแล้วนะครับ ส่วนท่อนี่นะครับ ต้องใส่ท่อหนาประมาณ สองถึงสาม มิลนะครับ <coughs> หรือเป็นท่อแป๊บท่อประปานะครับ ความกว้างที่ประมาณ ห้านิ้วขึ้นไปนะครับ ห้านิ้ว ห้านิ้วครึ่งนะครับ เพราะว่าหยังครับ การจุดนี่จะติด ติดง่ายนะครับ เพราะว่าความกว้างของท่อนี่ห้านิ้วนะครับ ผมเคยลองสามนิ้วนะครับ มันติดยากครับ กว่าแก๊สจะคายนะครับ อันนี้ผมทดลองแล้วครับ ไฟแดงนะครับ ที่ถ่ายตอนกลางคืนนะครับ จะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ มื้อนี้ก็ตะวันเกื้องเต็มดวงนะครับ เดือนแจ้งแหน่หน่อยหนึ่งครับ ชีวิตบ้านบ้านครับ ก็ให้เห็นแก๊สพุ่งครับ ตอนกลางคืนครับ เปลวไฟสูง เกือบจะหนึ่งเมตรนะครับ ไผบ่เคยเห็นอาจตกใจนะครับ เพราะว่าเสียงฟู่แบบ แบบแรงนะครับ เสียงฟู่ของแก๊สนะครับ ก็เหมือนแก๊สใหม่นะครับ แก๊สใหม่ก็จะฟู่แรงนะครับ ถ้าแก๊สอ่อน แก๊ส แก๊สเริ่มหมดก็จะค่อยค่อยลงนะครับ